เนื้อไก่แล้วมีอะไรอีกไหม
นี่ก็มีหั่นหอม
มี มีหัวหอมอะไรอีก
ทุบตรงหางหญ้า
เหรอ
<laughs> ผมก็ทำไม่เป็นนะช่วยเขาแค่นี้แหละ
เออช่วยสับใช่ไหม ช่วยสับอย่างเดียว
อ่ะช่วยรับเตาถ่าน
แล้วมันจะมีเครื่องของมันไหนวะเมื่อกี้เห็นแกโยนโยนอยู่เนี่ย
เนี่ย
นี่มันเครื่องอะไรวะเนี่ย พริกแกงเหรอหรือยังไง
แกงลาบพริกแกง
ที่ที่ที่เกี่ยวกับเนี่ยทำลาบเนี่ยใช่ไหม
ครับที่เกี่ยวกับลาบเนี่ย
อืม
มันดมกลิ่นมันเหมือนพริกแกง
เออ
กลิ่นมันหอมแบบเนื้อหมูเนื้ออะไรพวกเนี้ย
เออมันเออคล้ายๆอย่างนั้นเหรอ
ครับ ตอนแรกก็ทำตอนแรกก็งงไม่อยากทำ
เหรอ
พอได้กลิ่นแล้วเพิ่งรู้ว่ามันเป็นนะ
อืม นี่ก็จะทำหมดนี้เลยหรือไงเนี่ย
ครับ ไม่หมดแล้วเอาสักครึ่งนึงที่เหลือก็ใส่ตู้เย็นแช่ไว้ทำกับข้าวผัดกะเพรากิน
อืม แล้วมันก็จะมีไอ้พวกผักกาดนี่เนาะ
ครับ
มีพวกแตง มีอะไรโอ้นี่ก็นี่ก็เครื่องเหมือนกันเนี่ย นี่ก็เครื่องมันเหมือนกันนะ
ใช่อันเก่าเหมือนอันเอ้ย
เหรอ
คนละอย่างเลย
หืม แล้วก็มีหัวหอม
อันนี้ขนมอะ
อ๋อขนมเหรอ
เย็นนะ ขนมอะไร
อืม ไม่รู้เอาเอาไป เดี๋ยวไปกินกับกาแฟนี่อะไรนี่นี่อะไรเนี่ย
มะขามเปียก
มะขามหมอที่เอามาให้
พอดีแล้วมาใส่ลาบดีเลย
อืม เดี๋ยวให้แกทำเดี๋ยวก็ ผักที่กินกับลาบมีถั่ว มีแตงกวา
มันก็มีลาบธรรมดา
ใบอะไรวะเนี่ยใบ เขาเรียกใบอะไรเนี่ย
ชีไปเรื่อย
ผักชีใบเลื่อยเหรออ๋อ และนี่ก็ไอ เนื้อต้นหอมนี่ใหญ่เบ้อเริ่มเลยว่ะเออเนี่ย
ผักได้
แล้วก็เอามา
เนี่ยแค่นี้
เอามาล้างให้สะอาด
บอกนั่นนะครับ
ข้างข้างๆกันเออ
มันหอมดีนะตอน
ลาบสุโขทัย
เออมันหอมอ่ะ
ผัดแรก
เดี๋ยวนี้ไม่ใส่มีไม่ไม่ใส่
ลาบสุโขทัย
จะลาบ
เอาละ ในลาบไก่สุโขทัยแล้วก็ใส่ ใส่น้ำไอ้ น้ำพริกลาบใช่ไหมอ่า
ลาบสุโขทัยแล้วกินแล้วก็จะเออแล้วมันแปลกดี
อืมน้ำพริกลาบแล้วจะทำยังไงอ่ะ
ไม่ลาบก็ หาหาก็คั่วกะเพราก็คั่วหอมกระเทียมคั่วเครื่องเทศคั่ว
อ๋อ
ผักชีคั่วหมดเลย
คั่วหมดเลยนะเอามาคั่วทั้งหมดอ๋อ
นะคั่วแล้วก็เอามาตำตำรวมกันให้ละเอียด
เอามาตำให้ละเอียด อืมอืมอืม
แล้วพริกก็คั่ว
พริกก็คั่วคั่วหมดเลย
จะซุกเลย
แต่ว่าอร่อยก็อร่อยแหละ
เปรี้ยวใส่น้ำมันเปรี้ยว
เปรี้ยวก็
ต้องใส่มะนาวอ่า
ต้องเปรี้ยวใช่ไหมล่ะเออมันต้องเปรี้ยวแล้วก็บีบมะนาวใส่ให้มันหน่อย
อ่า ลาบเหนือนี่ใส่ใส่เปรี้ยว
คือต้องให้ออกรสเปรี้ยวเนาะ
ๆรสชาติมันไม่เหมือนร้านที่เรากินเลยผมว่ามันหอม
อืม
มันยังไม่เปรี้ยวมั้ง
มันหอม
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
อืมอร่อยนี่หว่า
ทอดไหม ฮะ
อร่อยนี่หว่า
บอกแล้วมัน
ลาบ
โอ
รสชาติมัน้แปลก
สุโขทัย
มันอยู่ที่เครื่องปรุงไง
จ้ะมาหอมที่เครื่องปรุง
อืมอร่อยอร่อยอร่อย
เดี๋ยวก็โรยหอมหอมเจียว
เบอะ
อ่ะโรยคนขึ้น
อะไรเนี่ย
โรยโรยผัก
ผักอะไรเนี่ย
ผักชีผักชี
ผักชีผักชี ผักชีมันไม่ใช่ผักชีอะไรผักชีแล้ว
ผักชี
ชีใบ
ก็ต้น
ใบเลื่อย
เลื่อย
หอมจ้า
ผักชีใบเลื่อย
ชีโรยหน้า
เดี๋ยวเดี๋ยวใส่ลงไปแล้วมันก็จะอร่อย
แล้วก็ ต้นหอม
จ้า
อืมดูกลิ่น
สับ อืมอร่อย
หอมฉุยเลยอะ
อืม
กินแล้วก็จะรู้อร่อย
อืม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 
เนี่ย
อืม
ธรรมดาก็ใส่มะม่วงนะถ้ามีมะม่วง
นะถ้ามีมะม่วงไอ้ที่เป็น
อร่อย
มันจะ
เปรี้ยวๆนะใส่ได้หมด
จ้าจ้าจ้า
เปรี้ยวๆ มันจะเปรี้ยวๆ
สับมะม่วงใส่
อืมอืมอืม
แล้วก็นี่โรยหอมนี่
หอมนี่ก็เอามามาทอดเหมือนกัน
หอมเจียว จ้ามาทอด
มาทอดอืมแล้วก็
อ่ามันจะหอมหอมไหม
หอมเจียวอ๋อหอมเจียว
หอมไหม
เออใช่เหมือนจะกินไก่หน้าข้าวเหนียว
จ้า
ไอ้อะไรนะไก่ย่างอ่ะ
จ้า
โรยด้วยหอมเจียว
จ้า เออพอเสร็จแล้วก็อย่างเงี้ยโรยหอม
อืม
กินกับข้าวเหนียวก็อร่อย ไม่ได้ซื้อข้าวเหนียวมา
แล้วมันมันมีพริกพริกพริกป่นด้วยไหม
จ้า
พริก
ก็นี่พริกมันอยู่ในนั้นเสร็จคั่วพริกคั่วอะไรเครื่องเทศ
อ๋อมันอยู่ในนั้นเรียบร้อยหมดแล้วโอเคโอเคอยู่ในเครื่องปรุงหมดแล้ว
เออจ้า จ้า จ้า
ซื้อมากันไหนนี่ซื้อที่เราไปทำกินเพราะว่า สับหมูแล้วก็ผัดใส่แล้วก็ผัดเรื่อยๆแค่นี้แค่นี้
นี่มันเปรี้ยวยังไม่รู้รสเครื่องรสแซ่บๆเปรี้ยวเปรี้ยว
อืม ต้องต้องให้มันเปรี้ยว
อ่ะเปรี้ยวยังอ่ะเปรี้ยว
ใส่ไปเถอะเปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยก็ใส่ได้หมดเลย
ได้แล้วแต่
อืม มันเปรี้ยวก็โอเคแล้ว แต่ของผมว่าผมอร่อยแล้วนะ
เอาเปรี้ยวแล้ว
เมื่อกี้อ่ะอืม
อร่อยนี่เปรี้ยวขึ้นนิดหน่อย
นี่เสร็จแล้วใช่ไหมเนี่ย
จะเสร็จเรียบร้อย
เสร็จแล้วก็กินกับข้าวเหนียว แล้วก็ผักข้างเคียงผัก
อืม
จ้ะ
เคียง
เนี่ยผัก
เออผักเห็นแล้วเมื่อกี้
มีแตงกวาอะไรแล้วตัก
อืมโอเค เนี่ยผัก
เดี๋ยวไปกินแล้วไปกินแล้วก็ถ่ายดิ
เนี่ยเนี่ยนี่ผักแก้มผักแก้ม
จ้ะ ลงไปอาจารย์ใหญ่ๆมันใส่ผัก
อืม มีแตงกวา มีถั่วมีต้นหอมมีกะหล่ำปี
จ้ะตลาด
แล้วก็ผักอื่นก็ได้นะมะเขือมะเขือได้หมด
ได้ได้ทุกอย่างแล้วแต่เราจะชอบอะไร
อืมอืมอืมโอเค
ค่ะ
เรียบร้อยเรียบร้อย
สองลูกเลยอันนึง
เขาเรียกว่าลาบลาบสุโขทัยใช่ไหม
ลาบสุโขทัยลาบเหนือ
เอาละครับวันนี้สำหรับลาบสุโขทัยก็ เป็นที่เรียบร้อยนะครับได้เวลา
จ้ะเดี๋ยวกินได้
ได้เวลากินกันละอืม โอ้
เดี๋ยวเอาไปกินได้
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมโอเค